สวัสดีค่ะ มาตามติดข่าวกันต่อนะคะ ก่อนไปรับชมข่าวสาร ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดทุกคลิปค่ะ ความคืบหน้าล่าสุดจากคนนอนเปลที่นา แผนทั้งหมด ครอบครัวรู้ดี เก่งเกินมนุษย์ปุถุชน คนธรรมดา สงสัยคนที่มีความรู้ในการทำสิ่งประเภทอย่างนี้ ตาชาญเคยให้สัมภาษณ์ว่า คนในบ้านเป็นคนทำชมพู่ หากฟ้ามีตา คงคลี่คลายคดีนี้ได้อย่างแน่นอน หากได้ติดตามข่าวตั้งแต่ช่วงแรกๆ จำได้ไหมว่า ตอนแรก ฝ่ายผู้สูญเสียไม่ได้สงสัยลุงพลเลย แต่มาเริ่มผิดใจกันตอนที่ได้ไปออกทีวี มีบางช่วงบางตอนลุงพลได้พูดว่า ไม่ดูจะขอมาเลี้ยงดูเอง ไม่ดูแลลูกให้ดีๆ ส่วนฝ่ายสูญเสียก็มีไปออกทีวีเหมือนกัน ก็มีบางช่วงบางตอนบอกว่า ก็ลุงพลรักน้องมากเกินไป ดูเขาสิ ดูเราสิ แล้วเผาเสร็จก็ไม่มีไปงานอีกเลย ทำไมไม่ไปบ้านชมพู่อีก ตั้งแต่นั้นมาสงสัยลุงพลเลย ก็ไม่รู้เป็นเพราะความอิจฉาหรืออะไร แต่ผู้ที่ติดตามข่าวก็มาสงสารลุงพล ทำให้ลุงพลมีแฟนคลับ FC มากมาย จากบ้านลุงพลไม่มีฝาบ้าน มีแค่ผ้าล้อมไว้ แฟนคลับ FC ต่างก็สงสารลุง ก็มอบสิ่งของต่างๆ มาให้มากมาย ทำให้ลุงและครอบครัวของลุงมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ตามลำดับเรื่อยมา จำได้ไหมที่นักข่าวไปสัมภาษณ์ช่วงแรกๆ มีคนบอกเห็นพี่สาวไปซื้อน้ำแข็ง เวลา 7:30 น.ยายแตงโมบอกเห็นพี่สาวได้เดินไปเดินมา หลังเพลงชาติร้องจบ ประมาณ 8:30 น.และแก๊งเด็กจำปาก็เดินหาจนเมื่อย แล้วมานั่งพัก เปิดโน้ตบุ๊กดูเวลา 9:10 น.แล้วน้องชมพู่จะมาหายหลัง 9 โมงได้อย่างไร คิดสิคิด มีคลิปสัมภาษณ์ช่วงแรกๆของคนทุกคน บ้านที่ใส่ไม้ด้วย ก็จะรู้ว่าไฟดับช่วงกี่โมง แต่มาอีกฝั่งบอกให้โกหกนักข่าวว่านอนหลับ ทั้งๆที่จริงแล้วไม่ได้หลับอะไรเลย ส่อพิรุธที่มาของเรื่องก็ตอนนี้แหละ ถ้าลุงพลขับรถผ่านต้นจำปาจริงๆ คิดหรือว่าเด็กๆแก๊งจำปาจะจำลุงพลไม่ได้ เลี้ยวเข้าซอยก็ถึงต้นจำปาก่อนแล้ว ถึงจะเลยไปตรงที่น้องชมพู่เล่นใต้ต้นมะม่วง เอ๊ะ ตอนนี้ต้นมะม่วงหายไปไหน ส่อพิรุธแผนทั้งหมดเกิดอะไรขึ้น คดีชมพู่ ขอบคุณแฟนคลับ FC และท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับทุกการติดตามค่ะ